สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่เห็นแล้วมันตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกมาเล่าให้ฟังครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยในขณะที่เรากำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทหน้าปากซอยบ้านเราแบบชิลๆสบายๆแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าณอีกฝั่งหนึ่งของทะเลที่เกาะไต้หวันตอนนี้กำลังเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Thai fever แบบรุนแรงมากผมไปเจอคลิปหนึ่งมาจากช่องโบ๊ทนูดเดิลบายแซบๆภาพที่เห็นคือคนไต้หวันยืนต่อแถวเรียงกันยาวเหยียดเพื่อรอที่จะได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติไทยแท้ๆแล้วที่น่าสนใจคือคอมเมนต์ของชาวไต้หวันที่ได้มาชิมส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือรสชาติที่พวกเขารอคอยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จนี้กันครับว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือถึงมีพลังดึงดูดใจชาวต่างชาติได้ขนาดนี้และชาวไต้หวันเขาคิดยังไงกันแน่เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆผมฝากเพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนสินค้าในตะกร้าผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้ทำคลิปเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ออกมาให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ มาเริ่มกันที่บรรยากาศหน้าร้านในคลิปกันก่อนเพื่อนๆลองจินตนาการตามผมนะครับภาพของชามก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราคุ้นเคยน้ำซุปสีน้ำตาลเข้มแบบข้นๆมีกลิ่นหอมสมุนไพรลอยเตะจมูกขึ้นมาในชามเนี่ยโปะไปด้วยแคบหมูชิ้นโตๆสีเหลืองทองกรอบๆมีตับหมูที่ลวกมาแบบสุกกำลังดีเด้งๆนุ่มๆลูกชิ้นลูกใหญ่ๆแล้วก็มีเกี๊ยวทอดกรอบๆวางประดับอยู่ตัดกับสีเขียวสดของผักบุ้งและใบโหระพาแค่ผมเล่าเนี่ยน้ำลายก็สอแล้วครับแต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องกดหยุดคลิปและดูซ้ำอีกรอบคือภาพบรรยากาศหน้าร้านครับคือร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบายแซ่บๆเจ้าของร้านเป็นคนไทยมีสไตล์ที่เท่มากๆรอยสักเต็มแขนท่าทางทะมัดทะแมงสิ่งที่ผมเห็นแล้วประทับใจมากและอยากจะแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวตรงนี้เลยคือความใส่ใจครับคนไต้หวันเนี่ยเขาเป็นคนให้ค่ากับความพิถีพิถันมากนะครับแล้วร้านนี้ก็ทำโชว์ให้เห็นเลยในคลิปเราจะเห็นเขาคั่วพริกเองคั่วจนสีมันเข้มกลิ่นหอมฟุ้งถั่วลิสงเนี่ยก็คั่วใหม่ๆบดเองไม่ไปซื้อถั่วเก่าๆเหม็นหืนมาใช้มะนาวสดๆบีบกันเป็นกระมังเพื่อให้ได้รสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแบบธรรมชาติไม่ใช้น้ำส้มสายชูและทีเด็ดคือน้ำซุปครับเคี่ยวในหม้อใบยักษ์ใส่เลือดสดๆลงไปปรุงนี่แหละครับคือหัวใจของก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกพอชาวไต้หวันเขาเห็นว่าเฮ้ยคนไทยทำจริงว่ะทำทุกอย่างแบบโฮมเมดเลยมันซื้อใจเขาได้ตั้งแต่ยังไม่ตักเข้าปากเลยครับ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยหรือบางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเอ๊ะทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือต้องเป็นชามเล็กแล้วทำไมต้องเรียกว่าน้ำตกขอเล่าย้อนอดีตแบบสั้นๆให้ฟังก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่ห้าบ้านเราสัญจรทางน้ำเป็นหลักพ่อค้าแม่ขายเขาก็พายเรือขายก๋วยเตี๋ยวทีนี้คนขายเขาอยู่บนเรือคนเดียวต้องพายเรือด้วยลวกเส้นด้วยปรุงรสเก็บตังค์ล้างชามทำทุกอย่างคนเดียวครับแล้วเรือเนี่ยเวลาโดนคลื่นหรือเวลาขยับตัวมันจะโคลงเคลงใช่ไหมครับถ้าใส่ชามใหญ่ๆน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าแน่นอนครับทางออกก็คือทำชามเล็กๆน้ำคลุกคลิกกิน สองสาม คำหมดปลอดภัยทั้งคนขายปลอดภัยทั้งคนกินนี่เลยเป็นเอกลักษณ์ที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ส่วนคำว่าน้ำตกเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงน้ำตกธรรมชาติซู่ซ่านะครับแต่มันคือเทคนิคการปรุงโดยการเอาเลือดหมูหรือเลือดวัวสดๆเนี่ยราดลงไปบนเส้นที่ลวกเสร็จใหม่ๆร้อนๆหรือตักน้ำซุปเดือดๆราดผ่านเลือดลงไปทำให้น้ำซุปมีความเข้มข้นขึ้นหวานขึ้นและมีความนัวมีความละมุนโดยที่เราไม่ต้องใส่กะทิเลยนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านที่สุดยอดจริงๆครับ แล้วทำไมชาวไต้หวันถึงชอบทั้งๆที่บ้านเขาก็มีบะหมี่เนื้อตุ๋นมีของกินอร่อยๆเยอะแยะผมวิเคราะห์ให้ฟังแบบนี้ครับอาหารที่ไต้หวันเนี่ยรสชาติเขาจะออกแนวเชงๆคือรสอ่อนๆเค็มหน่อยๆหวานนิดๆหรือไม่ก็มันๆเลี่ยนๆแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือไทยเราเนี่ยมันคือ contrast หรือความแตกต่างที่ลงตัวครับในชามเดียวมีครบห้ารสเลยเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานและความนัวจากเลือดพอมันเข้าไปในปากคนไต้หวันปุ๊บมันเหมือนไปปลุกต่อมรับรสของเขาให้ตื่นครับกินแล้วตาสว่างกินแล้วเหงื่อออกเลือดลมสูบฉีดมันทำให้สดชื่นบวกกับบรรยากาศร้านที่เพื่อนๆเห็นในคลิปร้านแต่งแบบสไตล์ไทยเป็นโต๊ะสแตนเลสชามตราไก่แต่นี่แหละครับคือ street food vibe หรือบรรยากาศแบบสตรีทฟู้ดของจริงที่ทั่วโลกกำลังโหยหาเขาอยากกินรสชาติที่คนท้องถิ่นกินจริงๆไม่ใช่รสชาติที่ดัดแปลงเอาใจชาวต่างชาติเห็นแบบนี้แล้วผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งรู้สึกภูมิใจมากครับภูมิใจที่อาหารบ้านๆของเรามีคุณค่าและได้รับการยอมรับขนาดนี้เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงจริงๆจากชาวไต้หวันกันบ้างดีกว่าว่าหลังจากที่เขาได้ไปยืนต่อแถวไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้แล้วเขารู้สึกยังไงกันบ้างผมคัดมาอ่านให้ฟังแบบเน้นๆเลยครับรับรองว่าฟังแล้วต้องยิ้มตามแน่นอนครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับน้ำซุปเข้มข้นมากไม่เคยกินรสชาติแบบนี้ในไต้หวันมาก่อนเลยกลิ่นสมุนไพรเตะจมูกตั้งแต่เดินเข้าร้านเลยล่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับรสชาติเหมือนตอนที่ฉันไปเที่ยวแถวอนุสาวรีย์ชัยที่กรุงเทพเป๊ะเลยดีใจมากๆที่ไต้หวันมีร้านแบบนี้หากินยากมากนะ คอมเมนต์ต่อมาครับความเผ็ดกำลังดีสำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะพริกขั่วของเขาหอมมากแนะนำให้สั่งแบบเผ็ดปกติเลยจะได้รสชาติที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อมาครับชอบที่น้ำซุปมีความข้นจากเลือดตอนแรกสารภาพว่าไม่กล้ากินแต่พอลองแล้วมันอร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวสักนิด คอมเมนต์ต่อมาครับหมูตุ๋นเปื่อยละลายในปากเส้นเล็กเหนียวนุ่มดูดน้ำซุปได้ดีเยี่ยมเอาไปเลยสิบเต็มสิบ คอมเมนต์ต่อมาครับกากหมูคือทีเด็ดต้องสั่งเพิ่มอีกชามมันกรอบเข้ากับน้ำตกเผ็ดๆได้ลงตัวสุดๆคอมเมนต์ต่อมาครับเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมาครบทุกรสเป็นรสชาติที่มีมิติมากไม่จืดชืดเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปที่เคยกิน คอมเมนต์ต่อมาครับลูกชิ้นหมูรู้เลยว่าใช้ของดีร้านเขาไม่ใช้ลูกชิ้นแป้งธรรมดาธรรมดา คอมเมนต์ต่อมาครับตับหมูลวกมาสุกพอดีไม่แข็งกระด้างต้องไปลองชิมคอมเมนต์ต่อมาครับหลังจากกินเสร็จนะเหงื่อออกท่วมตัวเลยแต่รู้สึกสดชื่นมากนี่คือพลังของสมุนไพรไทยสินะ คอมเมนต์ต่อมาครับยืนต่อแถวไปยี่สิบนาทีแต่พอได้กินคำแรกคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับแนะนำให้มาวันธรรมดาหรือมาก่อนเวลาร้านเปิดนะไม่งั้นคุณจะต้องมายืนต่อแถวยาวมาก คอมเมนต์ต่อมาครับราคาอาจจะสูงกว่าไทยแน่นอนล่ะเพราะมีค่าขนส่งแต่ปริมาณและคุณภาพที่ได้ถือว่าสมเหตุสมผลนะ คอมเมนต์ต่อมาครับเห็นแถวแล้วท้อนะแต่พอเห็นคนเดินออกมายิ้มแย้มมีความสุขเลยต้องยอมต่อแถวบ้างแล้วก็ไม่ผิดหวังเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ปริมาณต่อชามกำลังดีไม่มากไม่น้อยเกินไป คอมเมนต์ต่อมาครับ การจัดการคิวค่อนข้างดีนะ แม้คนจะเยอะแต่อาหารออกไวมากเมื่อได้นั่งโต๊ะแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นร้านที่ต้องพาเพื่อนมาลอง แต่อย่ามาตอนหิวจัดๆนะ เพราะคิวยาวจริงๆ เดี๋ยวจะเป็นลม คอมเมนต์ต่อมาครับ แม้ร้านจะดูธรรมดาแบบสตรีทฟู้ดแต่รสชาติอร่อยมากยอมจ่ายและยอมรอ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชอบบรรยากาศร้านที่ดูวุ่นวายหน่อยๆ เสียงกระทบชาม เสียงคุยกันมันได้ feel เหมือนกินอยู่ที่ตลาดในไทยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ใครเป็น เอฟ ซี อาหารไทยห้ามพลาดร้านนี้ ไม่ปรับให้หวานเลี่ยนเหมือนร้านอื่น คอมเมนต์ต่อมาครับ เจ้าของร้านเท่มาก ลวกก๋วยเตี๋ยวดูคล่องแคล่ว บริการเป็นกันเองยิ้มแย้มแจ่มใส คอมเมนต์ต่อมาครับ เพลงในร้านทำให้คิดถึงการเดินทาง backpack ที่ไทยเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เครื่องปรุงพวงบนโต๊ะคือ signature ชอบที่ให้เราปรุงเพิ่มเองได้ตามใจชอบ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบคุณที่นำรสชาติไทยแท้ๆมาให้กับคนไต้หวันได้กิน หายคิดถึงเมืองไทยไปเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ชอบเมนูเกี๊ยวทอด กรอบนานมาก จุ่มกับน้ำซุปแล้วกินคือมันเข้ากันมากๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ร้านสะอาดสะอ้านแม้คนจะเยอะ แต่โต๊ะและเครื่องปรุงดูสะอาดน่าใช้มาก คอมเมนต์ต่อมาครับ พนักงานแนะนำวิธีการกินได้ดี บอกให้ชิมก่อนปรุง น่ารักมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ น้ำลำไยและน้ำเก๊กฮวยที่ร้านขายคู่กัน ช่วยแก้เผ็ดได้ดีมาก เข้ากันได้สุดๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นคนไทยมากินร้านนี้เยอะ แสดงว่ารสชาติดั้งเดิมจริงๆ เชื่อถือได้ และปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้ครับ ฉันจะกลับมาอีกแน่นอน และจะพาครอบครัวมาด้วย อาหารไทยคือที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ฟังแล้วรู้สึกภูมิใจเหมือนผมไหมครับ อาหารเนี่ยมันไม่ใช่แค่สิ่งที่กินเพื่อให้อิ่มท้องนะครับ แต่มันคือทูตทางวัฒนธรรมที่ทรงพลังที่สุดจริงๆ การที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเล็กๆ แต่หัวใจใหญ่อย่างร้าน Boat Noodle by แซ่บๆ สามารถสร้างปรากฏการณ์ให้คนไต้หวันมายืนตากแดดรอคิวได้ขนาดนี้ มันพิสูจน์แล้วครับว่าของดีจริงอยู่ที่ไหนก็มีคนตามไปกิน ความสำเร็จนี้ผมว่ามันไม่ได้เกิดเพราะโชคช่วยหรอกครับ เกิดจากความใส่ใจในวัตถุดิบที่ทำเองทุกขั้นตอน และที่สำคัญคือเสน่ห์ของคนไทย รอยยิ้มและความเป็นกันเองนี่แหละครับ ใครที่มีโอกาสไปเที่ยวไต้หวันแล้วคิดถึงรสชาติเผ็ดร้อนแบบบ้านเรา ก็ลองแวะไปให้กำลังใจคนไทยที่นั่นกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยู่เมืองไทยตอนนี้ เย็นนี้ลองหาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าเด็ดแถวบ้าน ลองซดน้ำตกเข้มข้นให้หายอยากดูสักชามครับ รับรองว่าฟินไม่แพ้กันแน่นอน สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ และภาพประกอบสวยๆ จากช่อง Boat Noodle by แซ่บๆเจ้าของร้านและเจ้าของเรื่องราวความอร่อยที่นำพาอาหารไทยไปไกลถึงไต้หวันด้วยนะครับ และขอขอบคุณเจ้าของคลิปต้นฉบับทุกคลิปที่ผมนำมาประกอบการเล่าเรื่องในวันนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ต้นฉบับไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Thailand Story Today ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ